กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งช่องปู่นาคมหาลาภ ครับเมื่อนี้ปู่นาคมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดอุดรธานี พาแม่คู่ ครับมาสักการะปู่เทพหลัก ครับศาลหลักบ้านหลักเมืองของเมืองอุดรธานีเฮาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าปู่นาคก็เคยมากราบมาไหว้อยู่นี่โดนแล้วพี่น้องบ่ได้มีโอกาสมากราบมาไหว้ อ่ามื้อนี้ก็สิเลยสิพาแม่คู่ อ่ามากราบมาไหว้ อ่าเพื่อขอพรเพราะว่าแม่คู่เล่า แม่คู่เล่าถือกันกับ
สี่สิบสี่สิบบวกสามสิบเป็นเจ็ดสิบ
เออ เอามาถือมาเพื่ออะไรเด้อทายทำอยู่ ครับพาพระพี่น้องฟ้องไป ไอ้ย่างมาทั้งพี่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ปู่นาคเอารถคันใหม่ อ่า อ่าที่ปู่นาคได้ไปซื้อมาวางมือวันอังคารมือเลขออกพี่น้อง อ่าได้เสียพี่น้องป้องป้ายได้เห็นป้ายทะเบียนรถปู่นาคซึ่งมือแรงปู่นาคก็สิได้ทำพิธีเจิม มื้อนี้ก็เอามาติดสติกเกอร์สกอนพี่น้องเนาะ เอาติดสติกเกอร์ล้านถ้ำหรือว่าของปู่นาคสกอนอันนี้คือศาลเทพารักษ์เมืองอุดรธานีเฮาเด้อพี่น้องเด้อ อาที่ศรัทธาญาติโยม อ่าตลอดถึงพี่น้องป้องฝ่ายทั้งหลายชาวเมืองอุดร มากราบสักการะบูชา อาบสิ่งของต่างๆนะพี่น้องเนาะผู้ใดได้สมใจกะนำพวงมาลัยพวงมาลาแล้วแต่ผู้ใดสิมาบนบานศาลกล่าว อ่าซึ่งจะเห็นสร้างเลี้ยงกันไล่ซ้ายอยู่พี่น้อง กำพร้อมด้วยไก่เนาะ อ่าวันนี้พาแม่คู่แม่คู่ก็กำลังเดิน กำลังมา บ่ได้มาโดนไปได้แล้วนี่แม่คู่
โดนเติบบ่ได้ปู
เตี้ยโดนเติบแล้วบ่โอ้
จ้าโดนเติบแล้ว
อามื้อนี้มาอย่างแน่มื้อนี้มาอย่างแน่
ว่าสิมาขอพรปู่เพิ่น
โอ้ขอพรปู่เพิ่นเนาะ
มาขอพรปู่
โอ้ บ่ได้บ่ได้มากราบเพิ่นโดนแล้ว
แม่นบ่ได้มากราบโดนแล้วบ่ได้มาหาปู่แล้ว
อ่าพอว่ามายามไหนแม่ครูมาขอนี่ก็ได้โชคได้ลาภจุเรือเนาะ
แม่นมื้อนี้ก็ตั้งใจสิมา
อ่ะ
จมมาเว้าให้ปู่ฟัง
อ่าปาปาเอาน้ำน้ำตามตามตามแม่ครูขึ้นไปตามปู่นาคมานำเด้อพี่น้องเด้อ
แต่ละอย่างขอโชคขอลาภเพิ่นล่ะ
กรุณาถอดเกิบเนี่ยพี่น้องเนี่ยมันไป <laughs> อ่าหมองนี่คือศาลปู่เฮาเด้อพี่น้องเด้อปู่นาคเคยมาถ่ายถ้ำแล้วแหละเทื่อนึงเนาะ อ่าถ่ายถ้ำแล้วเทื่อนึงพี่น้องป้องปากเกษียณเอาให้แม่คู่จุดก้อนแล้วปู่นาคเขาสิจุดน้ำก้นพี่น้อง ปู่นาคเขาสิจุดน้ำก้นเด้อบัดนี้สิพามาเบิงประวัติ อ่าพี่น้องป้องปายผู้ลางคนก็บ่รู้จักคำว่าศาลหลักเมืองอุดรนี่ประวัติเพิ่นเป็นมาจังไดแน่ อันนี้คือประวัติเด้อพี่น้องเด้อ อ่า คำว่าเทพรักษ์หมายความว่าเทพผู้ผู้รักษา อ่าเริ่มแรกนั่นเป็นศาลใหม่พี่น้องสมัย คุณภารกิจวิเลการดำรงตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี อ่าตั้งอยู่บนเนินเรียกว่าโน่นพุ่งดอกพี่น้องเนาะ อ่า อันนี้เป็นประวัติคร่าวๆเด้อพี่น้องเด้อ อ่าคนสร้างมาผ่านออกแบบไล่น้ำผู้บริจาคอย่างต่างๆแน่ อ่า วันนี้เฮาก็นำแม่คู่ขึ้นไป อ่าซึ่งปู่นาคสิเป็นกราบเป็นไว อ่าผู้ สุดท้ายหมู่ให้แม่คู่กราบไหว้ก่อน ให้แม่คู่กราบขอพรก่อน อ่าเพราะว่าเพิ่นถือกัน ปู่นาคก็เคยมาขออยู่โดนนะพี่น้องจำบ่ได้แล้วเนาะ สมัยตะกี้พุ่นละ แต่ถ้าเพิ่นยังบ่ทันเฮ็ดได้แบบงามปานนี้พี่น้อง เดี๋ยวให้แม่คู่กราบขอพรก่อน อ่าเดี๋ยว ปู่นาคสิให้แม่คู่มาถือให้ อันนี้ไปเบิ่งศาลทางในปู่เพิ่นกันเด้อนะเห็นบ่พี่น้อง อ่า โอ้งามสีทองเหลืองงามอยู่ในนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวปู่นาคเขาสิเข้าไปเด้อพี่น้องเด้อ เอามาเบิ่งบรรยากาศให้แม่คู่เพิ่น ขอพรก่อนกราบไหว้ปู่เข้าก่อน <coughs> มาช่วงเช้าพี่น้องมาช่วงเช้าพอมื้อนี้ปู่นาคมีนัด อ่าก็เลยสิได้มา งวดวันนึงนี่ก็สุยเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยมีแต่เลขสุย อ่าพี่น้องป้องปายก็คอยนำปู่นาคไปเรื่อยๆปู่นาคก็สิพาไปถ่ายทำหลายๆสถานที่ ให้ไปเบิ่งประวัติศาสตร์น้ำแน่ อ่าไปเบิ่งวัดว่าอารามน้ำแน่พี่น้อง นะเพราะว่าปู่นาคตั้งใจอยากเฮ็ดจังซั่นแต่ว่าในเมื่อมันมาเฮ็ดทางเรือแล้วก็เฮ็ดไปนำ อ่าเบิ่งไปพร้อมมาไปขอโชคลาภไปนำเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้แม่ครูก็กำลังตั้งจิตอธิษฐาน อ่าไหว้พระอยู่ เออ อ่าแม่ครู่ไหว้แล้วเดี๋ยวปู่นาคสิไปไหว้น้ำกลนแล้วสิพาขึ้นไปหาปู่บัด ขึ้นไปหาเพิ่น ไปให้แม่ครู่เป็นผู้ขอ แม่ครู่สิดวงดีหลายกว่าปู่นาคอยู่ ครับตอนนี้แม่ครู่ก็กำลังตั้งจิตอธิษฐานเด้อพี่น้องเด้อหาปู่เทพารักษ์เฮาปู่เพิ่นปกปักรักษา อ่าเมืองอุดรของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เอาเฮาแพนกล้องไปทางไม้น้ำพี่น้อง อ่าอ่อนซ่อนสร้าง สร้างงามคูพี่น้องทางขึ้นตีนปูเฮาเนาะ แล้วผู้นาคสิไปลั่นคลองให้ ลั่นคลองให้ลั่นคลองให้แม่คู่ยกบาทก่อน มาลั่นคลองก่อนพี่น้อง โอ้ไม่คล่องก็คือจังหนักแต่ละ ตามแม่คู่ขึ้นไปเทิงๆคนพี่น้องบ้านนี่ ผู้นาคสิไหวผู้สุดท้ายดอก ตีข้องให้แม่คู่แล้วให้เราอธิษฐานได้สำเร็จ ให้พี่ให้น้องพ้องป่ายทั้งหลายเฮาโชคดีน้ำกัน มืออาจจะสั่นแน่เด้อพี่น้องเด้อผู้นาคบ่ได้เอา มือจับกล้องมานำ บ่ได้เอามือจับกล้องมานำพี่น้อง องค์ปู่เพิ่นยืนงามแต่งานเนาะพี่น้องเนาะองค์เทพพลังเฮา เอาบาดนี้ แม่คู่สิได้เสียงเซียมซี่พี่น้อง แม่คู่สิได้เสียงเซียมซี่เบิ่งเด้อ ว่าเพิ่นสิได้ตัวใดแน่ อ่าตอนนี้แม่ครู่กำลัง ตั้งจิตอธิษฐานเสียงเซียมซี่เด้อพี่น้องเด้อ ตกลงมาแล้วพี่น้องเบิ่งแม่ครู่ว่ามันเป็นสิได้ตัวใดพี่น้อง ได้ตัวใดพี่น้อง อ่ายกขึ้นมาเบิ่งดูแม่ครู่ เอาได้เลขสองแปดเด้อพี่น้องเด้อ คือบ่ชัดล่ะ โอ้ อ่าได้เลขสองแปดเด้อพี่น้องเด้อได้เลขสองแปด
ขอให้ลูกบารมีปู่ปู่ได้ช่วยเหลือลูกให้ได้ทำในความตั้งใจของลูก
ครับ
เพราะว่าลูกสิโชคกับโชคหาลูกโชคได้ช่วยผู้เขาตกทุกข์ได้ยากได้หมด
อ่ะเอาได้แล้วเนาะพี่น้องเนาะเลขสองแปด อ่ะวันนี้แม่ครู่ถือให้แน่ ผู้นางสิไปกราบไปไหว้จะข้าวก้อนบัดเนี่ยวางหนึงให้แม่ครู่ว่าแบบถือดีๆได้จะให้มือสั่นเด้ <laughs> บ่ได้เอาไม้มานำ
บัดนี้ปู่นาคกำลังสิไป ไหว้เด้อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เพราะฉะนั้นตามแม่ครูบัดนี้ตามปู่นาคเด้อปู่นาคกำลังสิทำไหว้ จะลองไปหยิบลอตเตอรี่เสี่ยงกันเมืองเด้อพี่น้องเด้อแต่แม่ครู อธิษฐานเมื่อกี้นี่เพราะว่าแม่ครูมานี่พ่อเพิ่นเคยซอยประจำ พ่อเพิ่นปู่เพิ่นเคยซอยเหลือแม่ครูประจำยามตกทุกข์ได้ยาก แม่ครู สมที่ปู่เพิ่นให้ถ้าแม่ครูมีโชคไม่ใช่แม่ครูก็สิเอาไปซอยเหลือผู้เขาตกทุกข์ได้ยาก ผู้เขาบ่มีอยากมีกินณตอนนี้ที่กำลังรอถาแม่ครูอยู่ ติดตามปู่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ยติดตามปู่ไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย
สิริอายุจวันโนโภคัง ขอความ เจ้า เป็น โภคังกับ เออหาความรู้ความว่า ความรู้ใจ ว่า จับความ อามาพี่น้องมาเนี่ยผู้นัก จะไปว่างพวงมาลาทั้งเครื่องจะไปเสียงเสียมซี่ให้กันล่องเมืองมาแล้ว
อย่าเวียนหัวเด้อพี่น้องเอ้ย ถ้าเบิ่งปู่เฮาเพิ่นก็สิขอโชคขอลาภนำปู่ อีพ่อเฮายืนสง่างามอยู่หั่น
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธบูชาภูธรรมบูชาภูสังฆบูชาภู พุทธบูชาพระ
ลูกบ่ตกทุกข์ได้ยากลูกก็สิบ่ได้มาหาพ่อเด้
ตัมหิตวาสัพพะสัพพะทัศนาตาปัญญา
อ
อาจารยสัพพทังมังคณะทัสนาภูโตสุเทวะ สัจเจสุธรรมะเทเวอุทิเกกาหาวินเทวะสัทธายะพุทธศาสเนสัพเพเกียรติธรรมเมมาให้สุตัสเตสังสิทธิจิตตสุตมัง
มานำกันเด้อพี่น้องเด้
สัพพะสุขีภาวันตุเมพุทธภะคะวตาธรรมะภะคะวตาสังฆภะคะวตา
อ
บิดามารดาพระตาอาจารยะพระตาพุทธังอาราธนานังธรรมังอาราธนานังสังฆังอาราธนานัง พุทธังปสิทธิเมธัมมังปสิทธิเมสังฆังปสิทธิเมพุทโธธัมโมสังโฆสิทธิจิตจังสิทธิกัมมังสิทธิกาลิยะยะตุตังพระโตสิทธิเตโชสิทธินิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสิทธิพุทธังสิทธิธัมมังสิทธิสังฆังสารพัดสิทธิภวันตุเมอากาสสิทธิลาโภมหาโชโคมหาเตโชมหาโยปิโยนาคาคาถปริตังเพียงมะนาชาลุติสาธุสาธุเด้อขอใจองค์ปู่เทพารักษ์ ขอเจ้าที่เจ้าทาง สถานที่แห่งนี้องค์ปู่แม่นาคคุณตามาขอโชคขอลาภ ขอเลขท้ายลอตเตอรี่สองตัวล่าง งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้าขอองค์ปู่เทพารักษ์เจ้าซอยเจ้า เลขท้ายสองตัวให้มีผู้มาถูกให้ใจช่วยเหลือผู้ทุกข์ยากผู้ลำบากต่างๆขอให้ลูกหลานลูกหลานลูกหลาน หลายเด้อขอเอาเด้อสาธุเด้อ โอ้โห คือไปยังสั่นละย่ายเหลือสามบาท โอ้ยมันปูให้ระบบคนใดวะ คือโดดออกไปเบิดจังสั่นปู
เอาไหมเอาไหม
โอ้ย มันเรียกว่าถือเด้อนี่เด้อพอเอ้ย หลายป่านนี้เรียกว่าถือเอาไหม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 เด้อพี่น้องเด้อ
หยิบให้ไหมเนี่ยปู่
ไปลูกให้เต้าไหมเนี่ย โอ้ยสะครับอยู่บ้านนี่พี่น้อง เลี้ยงไม่ก็ได้พี่น้องได้พลังหลายบ่เหรอ
หยิบให้ไหมปู่หยิบให้ไหม
ทำไมเด้อปู่เอ้ย ลูกเต้าเราหลานแข่ง เพื่อลูกเพื่อหลาน เพื่อพี่เพื่อน้องเพื่อป้าพ่อลุง เอาเอาไม่ให้พอเด้อ
ไม่สั้นแห้ง
อืมออกมาแล้วพี่น้องมาเนี่ย โอ้ยตัวไหนแม่คู่ มันคือไล่ตาแท้โอ้ยกระบชัดบ่แจ้งเนาะพอเว้ย <laughs> ไอ้กระบชัดบ่แจ้งพี่น้อง
เก้าหนึ่งให้มันหกหก
โอ้ยพอเอ้ยเอา ถือว่าเพิ่นให้แล้วก็เลขสองแปดนั้นไม่คู่แล้วเด้อพี่น้องเด้อ มันบ่ชัดบ่แจ้งไหมพี่น้อง อ่า
บ่ชัดบ่ชัดกับเอา
อ่าบ่ชัดถือว่าพอให้แล้วเนาะเอา เออปุ้ย วาสนาผู้นาคหน่อยสู่แม่คู่บ่ได้ <laughs> อ่ะ ไปบัดนี้เฮาขอเออปุ้ย อันนี้บ่
เด้อปู่มันก็จะมา
อ่ะมาบัดนี้พี่น้องเฮาก็ไปถวาย อ่าน้ำมันตะเกียงเด้อพี่น้องเด้อ ถวายน้ำมันตะเกียง อ่ะผู้นาคก็ได้ถวายน้ำมันตะเกียงกันเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ มีชาวบ้านชาวช่องเพิ่น อ่าฝนตกแล้วพี่น้องเด้อฝนตกแล้วเด้อเอาขอฝากไว้เท่านี้สักก่อนสำหรับ คลิปนี้โปรดติดตามปู่นาคไปเรื่อยๆเด้อพี่น้อง ฝนตกแล้วพี่น้อง ครับตามต่อที่ปู่นาคได้เคยว่าไว้ว่าปู่นาคเสียพี่น้องเห็นทะเบียนรถ เมื่อนี้ปู่นาคก็เอาเอารถมาติด สติกเกอร์พี่น้อง เอารถมาติดสติกเกอร์เด้อนี่เด้อทะเบียนรถปู่นาคพี่น้องผู้ใด อ่างวดนี้งวดสิมานี่แหละปู่นาคก็สิสวดเจียวมือแรงนี่ เพื่อเพื่ออากาศสิลงไปปู่นาคมาติดสติกเกอร์กับลูกศิษย์ลูกหาของปู่นาคอยู่ในร้านมีสติกเกอร์ได้พี่น้องเด้ออ่านี่นี่คือเจ้าของร้าน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับช่างเออออก YouTube หน่อยวันนี้ออก YouTube ให้ปู่หน่อย เออผู้ใดอยากติดสติกเกอร์กันมาได้ที่อ่าหน้าวัดสะบัวบานเด้อพี่น้องเด้อหนองสำโรง อ่าซึ่งตอนนี้ปู่นาคก็ให้ลูกให้เต้าติดสติกเกอร์ให้ส่วนเลขทะเบียนรถก็คือเสียเลยอ่าสี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้เด้อนี่ติดป้ายสัญลักษณ์ช่อง YouTube ของปู่นาค อ่าให้พี่น้องได้เห็นตามคำมั่นสัญญาแล้วว่าพ่อบัวเลขรถพ่อเบอร์ได้พอนะว่าเออเอานี่ก็เห็นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอจอ สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ด หมายถึงว่าเจ้าขุนรุ่นนายเด้อนี่เด้อขอจอนี่จะไปขึ้นเป็นแนวอื่นนี่ <laughs> อ่าเจ้าขุนรุ่นนายพี่น้องเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ปู่นาคกะ ขอสวัสดีเพียงแค่นี้ให้ลูกเต้าและหลานเห็นอาเลขทะเบียนรถปู่นาคเนาะมือเลี้ยงปู่นาคก็สิเจออีกครั้งหนึ่งพร้อมด้วยทีมงาน YouTube ไปเจอกันอยู่ที่ อ่า ร้านทำปู่นาคเด้ออย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อสนใจติดสติกเกอร์ที่ร้านมีสติกเกอร์พี่น้องหน้าวัดสะบัวบาน อ่าน้องสำโรงนะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ปู่นาคขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ